โอเคผมก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คเน็ตของ 3BB กันนะว่าจะมาเต็มสปีดหรือเปล่านะครับผมตัวนี้ผมใช้อินเทอร์เน็ตของ 3BB 1,000 หรือว่า1 จิกะไบต์นะทับ 100นี่คือดาวน์โหลด 1,000 แล้วก็อัพโหลด 100 นะผมก็เดี๋ยวผมตอนนี้ผมมีโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์นะมา ลองดูว่าตัวไหนนะว่าตัวไหนมันจะรับสัญญาณได้ดีกว่ากันนะบางคนอาจจะขึ้นแค่ว่า ขึ้น ดาวน์โหลดอยู่แค่ 200-300 อะไรเงี้ย นะผม speed มันหายไปไหนอะไรเงี้ยนะผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเช็คให้ดูว่า มันเป็นเพราะอะไรนะที่มันหายนะผมมันหายไปนะว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมเน็ตมันมาไม่เต็มนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวผม มาดูกันเลยนะผมก็เดี๋ยวผมเข้า3BB นะผมเช็คเน็ต 3BB นะ เช็คเน็ต 3BB ตัวนี้นะผมโอเค เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ผมนะเทียบกับคอมพิวเตอร์นะว่า ตัวไหนจะมาเต็มกว่ากันนะครับผม บางคนอาจจะว่าทำไมเน็ตมันมาไม่เต็มมันมาแค่ 100K อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับวันนี้ โอเคก็เดี๋ยวผมจะลองกด กับคอมแล้วก็โทรศัพท์ของผมนะว่าตัวไหนมันจะรับสัญญาณเดียวกัน ใครที่มาไม่เต็มนะประมาณ 300 400K อะไรอย่างนี้นะผมก็ อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์เราด้วยนะว่ามันทำไมรับไม่เต็มนี่อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์เราหรือว่าตัวรับของเรานะมันรับสัญญาณไม่ได้เต็มที่นั่นเองนะครับผม อย่างของผมเนี่ยมันเป็น จะมีอยู่2ตัวนะ Wi-Fi นะ เดี๋ยวผมลืมเชื่อม Wi-Fi อันนี้จะมีอยู่2ตัวผมเป็นสุริยา 5G นะผมตัวนี้เห็นปะ สุริยา 5G ก็สุริยา 2.4 จิกนะผมโอเค นั่นแหละครับผมถ้าเป็น 2.4 มันจะ รับความเร็วไม่ได้เต็มที่นะผมก็ให้เชื่อม 5G นะครับนั่นเองนะผมใครที่ไม่มี 5G คือว่าโทรศัพท์ของคุณมันไม่รองรับนั่นเองนะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเชื่อมตัวนี้นะ 5G สุริยา 5G แล้วก็ จะเข้าลองเช็คอินเทอร์เน็ต 3BB นะครับผมโอเค ตอนนี้ผมเชื่อมเน็ตของ 3BB อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเช็ค 3BB ดู ลองดูนะ โทรศัพท์กับคอมนะว่าอันไหนมันจะเร็วกันเพราะบางคนเขาแบบ ถามในกลุ่มว่าทำไมมันมาไม่เต็มมันมาแค่ 300 400K อะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวลองกด speed ดูปุ๊บ เดี๋ยวมาดูโทรศัพท์ผมจะรับได้เท่าไหร่นะ อันนี้ ping อยู่ 6 นะผมตอนนี้นะผมแล้วก็อัพดาวน์โหลดอยู่แค่ 200 ถึง 300 โทรศัพท์ผมรับได้ประมาณนี้นะ นี่แหละนะครับผมใครที่มาไม่เต็มมันเป็นเพราะสาเหตุนี้นะฮะ นี่นะผมมันมาไม่เต็มนะผม นี่มันมาไม่เต็มนะ มันก็จะมาประมาณนี้นะผมถ้าเป็นโทรศัพท์ของเรานะ โทรศัพท์เรามันรับได้ประมาณนี้มันก็จะมาประมาณแต่ว่าอัปโหลดมาเต็มอยู่ครับแต่ว่าดาวน์โหลดมันหายไป8K เลยก็ว่าได้หายไปเยอะเลยพอสมควรนะ มันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์เราด้วยแม้เราจะติดเน็ตแรงแค่ไหนถ้าโทรศัพท์เรารับได้แค่ไหนมันก็รับได้แค่นั้นนั่นเองนะผมนี่คือสาเหตุที่โทรศัพท์เรามันรับได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลอง test ของคอมพิวเตอร์ดูนะว่ามันจะ ได้เท่าโทรศัพท์ตัวนี้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็สาเหตุว่ามันทำไม มันรับไม่เต็มที่นะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมโทรศัพท์ไอคอมผมนะ โอเคลองกดดู ลองเช็คโทรผ่านคอมนะทีนี้ผ่านคอมเป็นรู้สึกว่าจะน้อยกว่าเห็นปะมันมาเกือบเต็ม900นะผม900เมกเลยเห็นปะ เน็ตของเราติดประมาณเน็ตของเราติด 1,000 นะมันวิ่งอยู่900นะผมตัวนี้ถือว่ามาเต็มมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดเดี๋ยวมาดูกัน ดาวน์โหลดขึ้นอยู่200เด้งขึ้นไป200 300เลยถือว่าแรงมากนะผม อันนี้คือสาเหตุนะครับผมว่า มันทำไมมาไม่เท่ากันนะครับผมตัวนี้ คอมผมมันรับมาโดยตรงมันก็เลยแรงกว่าส่วนโทรศัพท์มันรับเป็น Wi-Fi มันก็เลยช้านะครับผม นี่นะผมมาเต็มนะของคอมนี่คือมาเต็มของโทรศัพท์นี่คือมาไม่เต็มนะครับ หายไปเยอะสมควรนะครับผมนี่นะผมเวลาเล่นเกมอัปโหลดอะไรเงี้ยมันจะสะดุดถ้าเราใช้ Wi-Fi ต่อสายแลนดีกว่านะครับผม เดี๋ยวมาดูสายแลนกันนะทีนี้สายแลนของเรานะผม สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตของสายตรงนี้นะสายมันจะมีอยู่3รุ่นนะเป็น Cat 5G แล้วก็ Cat 5 แล้วก็ Cat 5e แล้วก็ Cat 6 ตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้ Cat 6 เลยแล้วกันนะผมใครที่นี่นะมันจะเขียนว่าอยู่สายว่า Cat 6 นะครับผม นี่นะผมใครที่ใช้ Cat 5 อยู่นะให้เปลี่ยนมาใช้ Cat 6 หรือว่าสายที่ไม่มีคุณภาพก็คือต้องเปลี่ยนนะครับผมใครที่วิ่งอยู่ ประมาณ 3 4 500 ประมาณต้องเปลี่ยนสายแลนให้มันเป็น Cat 6 หรือว่า Cat 5e นะผมมันถึงจะรองรับ1จิกนะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะเห็นปะ มันอาจจะมืดๆหน่อยนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง test เป็นตัวใช้ Wi-Fi ของ คอมพิวเตอร์ดูนะว่ามันจะ ได้ความเร็วประมาณนี้หรือเปล่านะครับโอเคมาดูกัน ครับผมส่วนใครที่ใช้Wi-Fi ต่อคอมพิวเตอร์นะผมต่อ คอม PC นะเป็น Wi-Fi USB นะผมตัวนี้ปะ บางคนอาจจะใช้อยู่นะ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ 5G นะผมเดี๋ยวลองจะมา test ดูนะว่า มันจะได้ความเร็วเท่าสายแลนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมลองเสียบเลย ผมจะเสียบเข้าตรงนี้แหละนะครับผมต่อตรงเข้าเลยนี่นะเสียบเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันนะตอนนี้ผมถอดสายแลนออกแล้วนะตัวนี้มันเชื่อมเป็น Wi-Fi แล้วนะ นี่นะคือยา 5G นะเห็นปะ นี่นะผมชัดปะโฟกัสละ อันนี้ผมเชื่อมเป็น Wi-Fi ของตัวเจ้าตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลอง test กันดูอีกรอบนึงว่า มันจะมาเท่าไหร่นะอันนี้ผม test สายแลนมันขึ้นอยู่900แล้วก็โทรศัพท์มันขึ้นอยู่259นะครับผม อันนี้โทรศัพท์ผมใช้ Wi-Fi ส่วนคอมผมใช้สายแลนแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ Wi-Fi แล้วนะคอมพิวเตอร์นะ เดี๋ยวมาลอง test ดูนะ ตุ่มลองกด test speed ดู start โอเคเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเห็นป่ะมันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ถ้าเราใช้ Wi-Fi มันจะมาไม่เต็มที่นะใครที่ มาไม่เต็มที่ก็เปลี่ยนเป็นใช้สายแลนละกันนะครับผมอันนี้คือวิธีง่ายๆนะวิธีการเช็คนะผมเพราะว่า Wi-Fi มันรับมาไม่เต็มอยู่แล้วนั่นเองนะครับมันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ด้วยว่าจะรับได้ประมาณเท่าไหร่นะอันนี้คือดาวน์โหลดอัพโหลดมาเต็มนะแต่ว่าดาวน์โหลดมาไม่เต็มนะผมใช้ Wi-Fi ตัวนี้นะครับผมนี่นะฮะ เป็นตัวนี้นะฮะแม้คุณก็ต้องหาไวตัว รับ Wi-Fi ที่มันแรงๆนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะผมในการ เช็คอินเทอร์เน็ตนะผมว่าทำไมเร็วกับไม่เร็วมันมาต่างกันยังไงนะครับผมโอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้ผมไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันครับผมไปแล้ว